ครับในปีนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับผมนะครับที่ได้รับเกียรติเป็นคณะกรรมการที่จะมาช่วยดูช่วยกันดูว่าผลงานอันไหนเข้าตากรรมการนะครับก็ใครถนัดทางด้านไหนก็ทำมาเลยฮะทำมาเลยแต่ก็ขอให้อยู่ในหัวข้อจิตสำนึกรักเมืองไทยตามชื่อของโครงการด้วยนะครับถ้าให้ผมมองก็คงจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความเป็นไทยของเรานะครับเพราะว่า ทุกๆคนที่ทำงานส่งเข้ามาประกวดเนี่ยทุกคนก็เป็นคนไทยนะครับลองดูนะฮะว่าตอนนี้บ้านเมืองเป็นยังไงนะครับสถานการณ์เป็นยังไงทำยังไงให้ ผลงานของเราถึงอัปเดตนะครับคือคือมีส่วนช่วยในการทำให้ จรรโลงสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะครับมีอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยและเป็นความเป็นไทยในปัจจุบันลองนำเสนอมาดูนะครับที่อยู่ในหัวข้อจิต